สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันกับครูปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาสอนวิธีการร่างภาพนะคะ มาร่างภาพให้ดูกันนะคะ เราจะมาร่างภาพคิมเบอร์รี่กันนะคะ วันนี้เอาละค่ะ ครูก็จะมาเริ่มต้นร่างภาพให้ชมกันนะคะ ด้วยดินสอกด 4B นะคะ เพื่อจะได้เห็นภาพชัดเจน อันดับแรกนะคะ เราก็จะเริ่มโฟกัสกันที่ดวงตาก่อนนะคะ พยายามให้แบบที่เราจะวาดนะ ใกล้เคียงกับกระดาษที่เราจะวาดนะคะ เพื่อที่เราจะได้กะระยะได้ง่ายนะคะ ดูนะคะ สังเกตรูปของดวงตานะคะว่ามีลักษณะเป็นยังไง ในตา แววตา เป็นยังไงนะคะ เราสังเกตรายละเอียดไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะร่างภาพให้ทุกคนได้สังเกตกันนะคะ อันดับแรกก็เราก็ลากรูปดวงตาใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็วาดแววตาขึ้นมานะคะ อันนี้ครูจะมาระบายสีน้ำนะคะ ก็จะมาร่างภาพให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ วิธีการร่างภาพ ระบายไปก่อนก็ได้นะคะ เพื่อเราจะได้แยกแยะแสงเงา เดี๋ยวเราค่อยลบออกทีหลัง ดวงตานะคะ ลากเส้นให้เข้ม ชั้นตานะคะ ลักษณะการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก ช่วงหัวตา แล้วก็เบ้าตานะคะ เบ้าตาล่าง จากนั้นก็ลากโครงคิ้วนะคะ โครงคิ้ว ห่างระยะห่างกะไปด้วยเลยนะคะ มือใหม่ก็สามารถฝึกได้นะคะ ใช้หลักเซนนะคะในการกะระยะห่าง เรารู้ว่าประมาณ 0.5 ใช่ไหมคะ ครึ่งเซน เนี่ยครูปูยกตัวอย่างให้ดูวิธีการกะระยะโดยที่เราไม่ต้องตีสเกลนะคะ เราสามารถฝึกแบบนี้แล้วเราก็จะชำนาญได้อย่างรวดเร็วนะคะ เราก็ลองฝึกวาดดูนะคะ นี้ครูปูก็จะร่างภาพ หลังจากที่ครูปูได้ลงช็อตสั้นไปแล้วเป็นภาพขาวดำนะคะ แต่วันนี้ จะมา ลงสีน้ำให้ดูกัน นี่ก็มาร่างภาพก่อน ร่างภาพไว้ เพื่อจะ ระบายสีน้ำนะคะ เราจะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของความ ดีใจนะคะ ดีใจ เป็นเจ้าสาวแสนสวยนะคะ นี่นะคะ ก็ จะมา ถ่ายทอดนะคะ ภาพวาด และอารมณ์ความรู้สึก นะคะ เราจะต้องถ่ายทอด เวลาเราวาดภาพคนต้องถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมาด้วยนะคะ เพื่อให้ภาพดูมีความสมจริง ยิ้มนะคะ ยิ้ม ยิ้มอย่างมีความสุขนะคะ นี้นะคะ ครูก็จะลาก ภาพ ช่วงนี้นะคะ เราก็ลากขึ้นไปเลยนะคะ เป็น ช่วง โหนกคิ้วใช่ไหมคะ โหนกคิ้ว เราก็ระบาย กะระยะนะคะ ตรงนี้ โค้งลงมาเป็น รูปหน้านะคะ ค่อยวาดทีละส่วนนะคะ กะระยะจากจมูกสันจมูกมาด้วยนะคะ จากนั้นก็กะระยะช่วง ปีกจมูกนะคะ ปีกจมูก กะระยะจากเบ้าตาลงมาปีกจมูกด้วยนะคะ เราก็ ค่อยๆกะระยะไป ให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ให้ แม่นยำที่สุด ลองฝึกดูนะคะ เราลองฝึกดูการวาดรูปแบบไม่ตีสเกล ไม่ต้องเราใช้สายตาของเราเนี่ย จงมั่นใจในสายตาของเรา นะคะ ว่าเราสามารถที่จะกะระยะ ห่างออกมาได้อย่างแม่นยำ พอเราเชื่อในสายตาของเรานะคะ มือเราก็จะ นำไปนะคะ มือเราก็จะวาดไป ตามที่สายตาเรามองเห็นนะคะ นี่นะคะ ต่อไปครูก็จะ ระบาย แสงเงาลงมานะคะ กะระยะช่วงหัวตานะคะ ช่วงหัวตา ประมาณ 2 เซนครึ่งได้นะคะ จากหัวตาด้านนี้มาหัวตาด้านนี้นะคะ เราก็ ลากหัวตาให้เท่ากันนะคะ โค้ง โค้งรูปตานะคะ โค้งรูปตา จากนั้นก็ ลาก ลูกกระตาดำนะคะ จากหัวตามา ตรงนี้นะคะ ที่เป็นช่วง ตาขาวใช่ไหมคะ ห่างจากตรงนี้เท่าไหร่เราต้องกะด้วย แล้วก็หางตาเราดูไปทีละจุดเลยนะคะ วิธีการร่างภาพแบบไม่ตีสเกล เราดูไปแต่ละจุดเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ จะกะระยะได้แม่นขึ้นนะคะ ถ้าเรา ฝึกวาดบ่อยๆ เราก็จะแม่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ ครูปูเชื่อว่าทุกคนสามารถ พัฒนาแล้วก็ ทำได้แน่นอนนะคะ แต่มันอาศัย ชั่วโมงบินกันหน่อยนะคะ คือต้องมี การฝึกฝน บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ กะระยะห่างได้อย่างแม่นยำ แน่นอนเลยนะคะ นี่ครูปูจะ ใช้ดินสอ ลาก ร่างภาพ ให้เข้มเพื่อให้ทุกคนได้เห็น ชัดเจนนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ยางลบ ดินน้ำมันจุ่มออก ทีหลังนะคะ รอยเส้นดินสอ แสดงอารมณ์ความรู้สึกของภาพออกมานะคะ ทุกครั้งที่วาดภาพคน มันก็เป็นการท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมา ได้เนี่ยนะคะ จากนั้นนะคะ ตรงเบ้าตา ตรงนี้ก็จะเป็นหัวตา เบ้าตานะคะ โค้งเลย โค้งช่วงเบ้าตา ช่วงคิ้วนะคะ ช่วงคิ้วก็ จะอยู่ใกล้กัน กับขอบตาชั้นตานะคะ ดูโครงของคิ้วนะคะ โครงของคิ้ว เป็นลักษณะยังไงนะคะ เราก็ระบายไปเลย จากนั้นเราได้ส่วนนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ลงเงาหน่อย ตรงนี้ก็ลงเงานะคะ เน้นให้เข้มเลยนะคะ ตรงชั้นตานี้นะคะ เน้นให้เข้ม จากนั้นแล้วก็ระบายสันจมูกนะคะ แสงเงาสันจมูก ช่วงปีกจมูกนะคะ อยู่ตรงกับหัวตาพอดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลากตรงลงมาเป็นปีกจมูกเลย โค้งปีกจมูกนะคะ เป็นลากเป็นแสงเงาโค้ง ปลายจมูกนะคะ จากนั้นก็ลากมาบรรจบกับเส้นที่เราล่างไว้ช่วงนี้นะคะ ตัวจมูกก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวครูขอลบเส้นตรงนี้หน่อย จะโค้งให้ได้สัดส่วนใหม่นะคะ นี่นะคะจะเป็นแสงเงาแล้วก็โค้งเลย ระบายนะคะ ระบายแสงเงา ช่วงร่องแก้ม ตรงนี้ก็เป็นช่วงขนคิ้วนะคะ จากนั้นก็ระบายใต้จมูกนะคะ ตรงนี้ก็โค้งนะคะ เป็นร่องแก้มนะคะ ระบายตรงปลายจมูกนะคะ ใต้จมูกนะคะ ระบายใต้จมูกแล้วก็ระบายแสงเงานะคะ ครูก็จะร่างภาพแบบลงแสงเงาให้ชัดเจนเลยนะคะ แต่ว่าจะไปวาดด้วยสีน้ำ ระบายด้วยสีน้ำทีหลังนะคะ ทุกคนก็ลองฝึกร่างภาพกันนะคะ หาภาพที่เราชอบนะคะ เราก็จะทำได้ดีนะคะ ภาพไหนที่เราชอบ เราก็ลองหามาฝึกกันดูนะคะ อันนี้เราก็ดูนะคะว่ามีแสงเงาตรงนี้ลงมานะคะ แล้วก็เป็นช่วงคางนะคะ จากนั้นก็ลากเส้น นิ้วนะคะ นิ้วก้อยนะคะ นิ้วก้อย อยู่ตรงนี้พอดี ลากเส้นมาบรรจบกัน นี่คือแบบ หลักการนะคะที่เราจะวาดได้ง่ายขึ้นก็คือพยายามลากเส้นนะคะ ให้มาบรรจบกันได้ง่าย เราจะเริ่มลากเส้นไหนก่อนนะคะ นี้นะคะ ครูก็จะ ลากช่วงปาก โค้งลงมา โค้งลงมานะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นริมฝีปากล่าง มาบรรจบกับเส้นมุมปาก มีแสงเงาลงมานะคะ แสงเงาจากมุมปากลงมาตรงนี้ แล้วก็มีนิ้วนะคะ ข้อนิ้วลงมา ตรงนี้ก็เป็นแสงเงานะคะ ใต้ริมฝีปาก ระบายแสงเงานะคะ ระบายแสงเงา เน้นรูปจมูกขึ้นมานะคะ ระบายนะคะ ลากล่างภาพนะคะ ครูปูขออภัยด้วยนะคะ <laughs> มีรถมา อันนี้นะคะเราก็จะร่างภาพ ช่วงล่องนะคะ ช่วงล่องแก้มแบบยิ้มนะคะ ยิ้ม ตรงนี้ก็ตัด จากนั้นนะคะก็ร่างช่วงนี้ขึ้นมานะคะ เป็นนิ้วนางนะคะ นิ้วนาง วาดร่างเป็นเล็บลงมา ตรงข้อนิ้วนะคะ ก็ระบาย ตรงนี้ก็จะมี ลักยิ้มหน่อยนะคะ ลักยิ้ม รอยแก้มบุ๋มนะคะ ตรงนี้ มีลักยิ้มแก้มบุ๋ม จากนั้นก็ ลากมา บรรจบกันกับเส้นคางนะคะ ลากสันมือ ส่วนนิ้วกลางนะคะ เล็บโผล่มานิดนึง เห็นไหมคะ ครูจะอธิบายรายละเอียดทุกคนจะได้เห็นภาพ แล้วก็สามารถเข้าใจวิธีการร่างภาพโดยการบรรยายนะคะ บรรยาย เพื่อให้เราวาดได้ง่ายขึ้น อ้าว แหวนนะคะ สวมแหวน ก็จะ วาด แหวนนะคะ ร่างภาพไว้ก่อนนะคะ นี่ก็เป็นนิ้ว ตรงนี้ก็ออกมาเป็น นิ้วกลางนะคะ นิ้วกลาง นิ้วกลางก็มา บรรจบตรงนี้ นิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้ไม่ก็เห็นเล็บโผล่มานิดนึง นะคะ จากนั้นก็ลาก ลงมา บรรจบกัน เป็นมือนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ตรง สายเสื้อนะคะ สายเสื้อก็จะอยู่ช่วงนี้พอดี ตรงนี้ก็เป็นไหล่ ค่ะ จากนั้นก็ ล่างผมขึ้นไปเลยนะคะ ล่างหน้าผากขึ้นไป หน้าผากกะระยะให้ดีนะคะ ตรงหน้าผาก ผมแสกกลางนะคะ ผมแสกกลาง แล้วก็กะระยะช่วงหน้าผาก นี้นะคะก็ลาก เส้นไว้ เส้นผมนะคะ ตรงนี้ก็ลากช่วงหน้าผาก ลงมานะคะ เว้นไว้นิดนึง นะคะ ลงมาบรรจบกับเส้น รูปหน้าที่เรา โค้งไว้พอดี นี่เป็นการ กะระยะแล้วก็ลากเส้น มาบรรจบกันได้อย่างลงตัวและต่อเนื่องนะคะ จากนั้นเราก็ลาก โครงผม ล่างโครงผมไว้นะคะ ผมจะ เป็นลักษณะ ตรงนี้เป็นชั้นๆหน่อย นะคะ เราก็ลาก ไปเลยตาม ทิศทางของเส้นผมนะคะเส้นผม มาบรรจบกันกับตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะการ ร่างภาพ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วง คอนะคะแล้วก็แลเงา ช่วงคอหน่อย ช่วงหูนะคะตรงนี้ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูมาร่างให้ทุกคน ดูก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีกันในคลิปหน้านะคะ ระบายสีน้ำกันในคลิปถัดไป วันนี้ครูปูมาร่างภาพให้ทุกคน ได้ รับชมกันนะคะจะได้เป็นแรงบันดาลใจ ในการ อยากวาด รูปกันนะคะลุกขึ้นมา วาดรูปกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป เดี๋ยวครูปูมาระบายสีน้ำให้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ